สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาปลูกมะรุมไว้กินยอด นี่ เห็นไหม เลยโรยนี่เมล็ดไปเนี่ย เลยโรยไปเนี่ยฝักเขาแก่ๆเนี่ย เราไปเก็บมาหน้าบ้านนะนู้นนู่นหน้าบ้านเลย โอ้ย มีแดดแล้วไม่อยากถ่าย เนี่ยเอามาได้โรย ในดินอะไรก็ได้ มะรุมนี่ขึ้นง่าย โอ้นี่ลดน้ำตาลในเลือดลดความดันดีมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงน้ำมันมะรุม เวลาใครเอาน้ำมันมะรุมไปทาหน้าแบบน้ำมันมะรุมสกัดเย็นนะผิวมันจะเนียนๆนะ รอยกระ ตื้นๆน่ะจางหายไปหมดเลยจากหน้าเนี่ย จากผิวตัวด้วยถ้าซื้อน้ำมันมะรุมมาทาผิวอะ ลองไปหาอ่านสรรพคุณดูแล้วมันก็เห็นผลจริงๆนะน้ำมันมะรุมเนี่ยบำรุงผิวหน้าดีดีเดี๋ยวหน้าเนียนกิ๊กเลยเนี่ย ใครที่เป็นแบบฝ้านะ บางๆนะไม่ใช่ฝ้าแบบตื้นๆนะ แล้วก็พวกกระอะ แบบตื้นๆน่ะ หายหมดน่ะ ทาไปเลยเนี่ยก่อนนอนเนี่ย เราอยากให้ทุกคนดู ว่า เรามาปลูกมะรุมไว้กินยอด เดี๋ยวก่อน มันไม่มีอะไรมากนะแค่โรยเนี่ยโรยอยู่ในนี้ เนี่ยโรยแล้วก็เนี่ย14 กุมภา เขาก็งอกมาแบบเนี้ย ถ้ายิ่งเราเคยเพาะไปแล้วนะกระถางใหญ่ๆเนี่ย เด็ดยอดลวกจิ้มน้ำพริกเนี่ยอร่อย เด็ดยอดไป ใส่ ไข่ เป็นยาระบายดีด้วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ดีมากเลยนะ สรรพคุณเขาเยอะมากอะตั้ง70 กว่ารายการไปหาดูเอา เดี๋ยวก่อน มันก็ไม่ได้ยากเย็น ตั้งกล้องแล้ว เดี๋ยวนะ แบบง่ายๆเลย คือ ใช้ดินถุงธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาให้เรากิน เนี่ยดินก็ดินธรรมดา ดินถุง รองด้วยมะพร้าวสับหรือใครจะเอา มีอะไร รองก้นกระถางก็ได้ไม่เป็นไร ง่ายมาก เม็ดมะรุมก็กินได้นะ อยากให้ทุกคนปลูก ลดความดันลดน้ำตาลในเลือด เหมาะมากเลยเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยพวกอะไรป่ะพวกเนี่ย ไขมันเนี่ยไอเฮียเราเนี่ย3โรคเลยนะป๊าป๊าเราเนี่ย ไขมันเบาหวานความดันสูง แต่ออกกำลังกายคุมอาหาร แล้วก็กินอาหารเสริม ทุกอย่างลงมาปกติแล้ว เวลาไปตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงพยาบาลเร็วๆเนี่ย ทุกอย่างปกติค่าคงที่หมดเลย ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆเพราะว่า อายุมากแล้ว เนี่ยทำแค่นี้เองแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเขาก็จะงอกมาให้เรากิน เนี่ยนี่ยังมีแบบที่ยังไม่งอกหมดแล้วเนี่ย นี่ แล้วก็ใส่กลบบางๆ Good morning ป๊าป๊าเราทักทายเราละ ป๊าป๊าตื่นมาก็รดน้ำ ระเบียง ที่ระเบียงเพราะว่าเฮีย ปลูกต้นไม้ ที่ระเบียงแต่ไม่ค่อยงามเพราะป๊าป๊าไม่ค่อยได้เอาน้ำหมักไปใส่ไง มันไม่เหมือนข้างล่างไง ใส่แค่นี้เอง แล้วก็รดน้ำ นี่ เช้าเย็นเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็งอกแบบนี้อ่ะ อยากให้ทุกคนหามาปลูก ใครที่อยู่แถวบ้านเราก็นู่นไปสอยเลยหน้าบ้านเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยเราเก็บไว้เยอะแล้ว เก็บไว้ปลูกนี่อย่างเงี้ยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดู เดือนต่ำดาวตก วิหก ร้อง เหมือนเสียง น้องครวญคราม รำเฉลย สารพี โชยกลิ่น เรนู ใจ เหมือนพี่เคยจูมเก แก้วกัน เนี่ยต้อง50 อัพถึงจะรู้จักเพลงเนี้ย เดือนต่ำดาวตก <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไร เห็นป่ะ อันเนี้ยต้นพริก เนี่ยต้นพริก เนี่ยนะนี่คือต้นพริก พริกเม็ดใหญ่แล้วเราตัดแต่งใบออกให้หมดเลยตัดแต่งใบออกหมดเลยให้เขาทำสาวเขาอะ แล้วเราก็เอานี่มาใส่ เนี่ยน้ำเฉวย ใบน้ำเฉวยเนี่ยเอามาใส่ เนี่ยป้องกันแมลงหวี่ขาว แล้วก็ช่วย คือถ้าไม่มีแมลงหวี่ขาวแล้วเนี่ยโรคอื่นมันก็ไม่ตามมา พืชผักขมๆเนี่ยใช้ได้นะเอามาใส่ไว้เนี่ยใส่จนเต็มหมดแล้วเนี่ยส่วนเนี่ยกิ่งพวกเนี้ย ปักติดปากช้ำก็ติดได้เห็นป่ะ เห็นป่ะ เนี่ยเอาเนี่ยทิ่มไปนี่ ทิ่มไป กดข้อให้จม เห็นข้อไหม ทิ่มไป นั้นช่วยติดง่ายขยายพันธุ์ก็ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ปลูก เนี่ยเอาไว้ใช้ไอ้นี่ ทำสมุนไพรไล่แมลงแล้วก็ยอดเขานี่ก็กินได้ป้าเรานี่เป็นคนที่กินพืชผักขมๆเก่งนะ เนี่ยใบหนันเฉาเว่ยเนี่ยเด็ดกินวันละยอดกินวันละยอดโอ้ยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีทีเดียว อันนี้ แดดเริ่มมาแล้วเราก็ไม่อยากจะถ่ายแล้ว เราเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายเวลามีแดดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแสงแดดมันจะทำให้สีของพืชผักเขียวๆมัน drop ลงไง เราเลยไม่ค่อยอยากจะถ่ายตอนที่มีแสงอ่ะ พอดีเราทำงานบ้านรดน้ำต้นไม้นานไปหน่อยมันก็เลย แสงมาเลยพระอาทิตย์ขึ้นเลย ฝากช่องปลูกผักช่องเกษตรทุกช่องเลยนะของน้องๆพี่ๆของเราด้วย นะจ๊ะ ทุกคนป้าป้าจะเตรียมออกกำลังกาย โน่นป้าป้าเราเตรียมออกกำลังกายแล้วเห็นเครื่องออกกำลังกายไหม อ้วนอ้วนโอ้อ้วนก็ออกกำลังกายเหมือนกันนะอ้วนเนี่ย อาจารย์นะอ้วนออกกำลังกายอ้วนนะอ้วนออกกำลังกายอ้วนโอ้โหอ้วน นี่ เห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวดูดิเวลาเห็นปะเห็นแสงไหมเห็นปะว่าเนี่ยแดดมาแล้วความเขียวของต้นไม้มันจะ drop ลงอ่ะ สีเขียวจะ drop ลงทันทีเลย อันนี้ เดี๋ยวถอดไอ้นี่ก่อน ถ่ายเวลามีขาตั้งกล้องแล้วมันจะชอบติดคงติดขา เอาออกก่อนแป๊บหนึ่ง ถอดแล้ว ต้องหาอยากได้โทรศัพท์ที่มันแบบระบบไอ้นี่ระบบกันสั่นมันเหมือนจะพังแล้วนะเนี่ย ระบบกันสั่น ปกติแล้วภาพมันจะนิ่งไงพอใช้ไปนานๆเป็นเรื่องปกติของเครื่องโทรศัพท์เนาะ มันต้องมีการเสื่อมไง มันจะมีแบบราคาถูกๆด้วยนะ ระบบกันสั่นแบบเทพดี เราใช้ป้าเราซื้อให้ <laughs> ได้ยินเสียงป่ะ ซื้ออย่างเดียว ระบบกันสั่นมันพัง ป้าบ่นไปงั้นอ่ะเดี๋ยวก็ไปซื้อให้เรา เราอยากได้ซัมซุง
พูดเองดิ
เดี๋ยวรอก่อนดิ เดือนนี้ยังไม่ได้100 ดอลเลย นี่เห็นป่ะอันนี้คือไอ้ที่เราตัด ยอด ของมะนาวมาปักชำเห็นไหม เห็นกิ่งที่พวกนี้ติดแล้วนะเนี่ยมีรากมาแล้วล่ะ เนี่ยมีรากมาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปแบบว่า ถอนออกมาแล้วก็จะลงถุงเพาะชำแล้ว เนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติด ถ้าทำอันนี้ทำตั้งแต่ฤดูฝนปีที่แล้ว เวลาตัดกิ่งปักชำเนี่ยมันจะทำไอในช่วง หน้าฝนเนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่า ความชื้นมันเยอะ พืชผักที่ตัดกิ่งปักชำมันต้องการความชื้น นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ หา ป้ายมาปักไว้ วันที่25มีนาคม พอละ ฝากช่องเกษตรทุกช่องเลยนะ ช่องน้องหนวดด้วยมัมลีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมาบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วย ใครที่สนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งก็ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น นะจ๊ะทุกคน สวยไหมสวยดีนะ อันนี้ดอกของ โหระพาที่เขายังไม่แก่ อันนี้เริ่มแก่แล้ว สวยดี ไปละงานเยอะจริงๆ แค่นี้นะ